สวัสดีค่ะ สวัสดีสุขุสุขคนนะคะมื้อนี้พาวุกิมาย่างเล่นทางนอกพี่น้อง เอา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  พามาย่างเล่นบ่แม่นพามาหยอก น้องก็ยังบ่ได้ชินสายจูงดอกจ้ะ เพราะว่าน้องยังน้อยอยู่ก็พยายามพยายามฝึก กำลังสิพยายามฝึกให้น้องมาหัดย่าง เวลาแบบอากาศ บ่ร้อนนะพี่น้องกับมื้อนี้ก็อากาศดีจ้ะ มื้อนี้เป็นครึมๆก็เลยพาพาน้องออกมาย่างเบิ่งจ้ะพี่น้องเดี๋ยวสิให้เบิ่ง อืม ครึ้มคือฝนสิตกนี่พี่น้องมื้อนี้ มันแดดมันร้อนมาหลายมื้อหลาย ตั้งแต่มื้อนี้ล่ะ อีกเป็นอาทิตย์พู้นล่ะจะครึ้ม พยากรณ์อากาศเขาว่าเนาะจ้ะ ก็ดีแล้วจ้ะมันร้อนหลายมันก็อยู่ยากพี่น้องร้อนร้อนสามสิบสี่สามสิบห้าองศาพู้นเดะยามมื้อวันอยู่นี่ ออกมาข้างนอกบ่ได้เลยจ้ะ This way This way ยังบ่ได้ชินสายจูงจ้ะพี่น้อง พาย่างพาย่างออกกำลังกายก็ มาเล่นหญ้า <laughs> This way Stop. No biting. No biting. No biting. Stop. Stop. สายจูงก็กัดเพิ่นเด้เดี๋ยวนี้ เดี๋ยว Stop. โอ้ย ของสายของสาย Go Go this way. Go this way. Go. โอ๊ย กล้อง สงสัยอาจจะเมื่อยแล้วจ้ะ เพราะว่าพาย่างก่อนหน้านี้แล้วเป็นยี่สิบนาทีแล้ว ดีแต่มันบ่แดดจ้ะพี่น้อง ไสล่ะถ่ายก็บ่ถูกโตหมา บ่อยู่ซื่อๆจ้ะ จะแม่นบ่อยู่ซื่อๆ นี่จะมาเว้าเรื่อง <laughs> ผัวฝรั่งบอกให้เอาหมาไปขายพี่น้อง ผัวฝรั่งก็ หงุดหงิดเครียดนำหมาหลาย เนาะเนาะเนาะ อู้มดเด้นั่น เครียดนำหมาหลายเพราะว่ามันดื้อหลายพี่น้อง วูกี้นี่มันดื้อแบบมันบ่อยู่ซื่อบ่นิ่งจะซนมาก จนเลาบอกแนะนำว่าให้เอาไปขายซะว่าซั่นพี่น้อง <laughs> เพราะว่าเลาเป็นคนเบิ่งยามเว็นที่ข้อยไปเฮ็ดงานเนาะ เลาก็เป็นคนเบิ่งน้องยามเว็น เพราะว่าช่วงนี้เลาบ่ทันได้เฮ็ดงานอยู่จ้ะ เลารออยู่ที่ Walmart ไอ้เรียกโตอยู่เนาะ เพราะว่าไปเฮ็ดยังบ่ได้ได้จ้ะ เพราะถ้าออกจาก Walmart ต้องรอให้มันถึงระยะเวลาเขาจั่งจะเอิ้นให้ไปเฮ็ดจ้ะพี่น้อง ช่วงนี้เลาก็เลยว่างก็เลยให้เลาเบิ่งหมาให้ ซ้ำ ซ้ำมันใหญ่จ้ะ ซ้ำน้องใหญ่ ซ้ำน้องรู้จักความ โนโนโน อย่าไปกินขี้ติล่ะลูก สิไปกินขี้ โอ๊ย โกโกโก บัดทีนี้เลี้ยงยากจ้ะ ในอั่นความคิดน่ะคิดว่าแต่อั่น ความคิดน่ะคิดว่าแต่สิได้หมาแบบว่า คิดกันไว้เนาะ ได้หมาแบบเงียบเงียบเนาะจ้ะ เห็นในคลิปเป็นในหยังก็หมาพันธุ์ปอมก็ถ้าโชคดีเนาะก็จะได้พันธุ์เงียบเงียบนิ่งนิ่งบ่ดื้อบ่ซนน่ะพี่น้อง บัดทีนี้มันมันผิดความคาดหมายจ้ะ มันผิดความที่เราคิดไว้คือน้องบ่อยู่นิ่งเลยพี่น้อง น้องแบบว่าซนดื้อตลอดเวลา แล้วก็ถ้าขังไว้ในกรงนี่ ขังไว้ในกรงนี่ก็จะไอ้ฮ้องหาคนตลอดเวลาน่ะพี่น้อง ฮ้องแบบอยากออกมาเล่นนำเรา อยากให้เราเข้าไปเล่นนำจั่งซี้ ถ้าเอาออกมาไว้ข้างนอกก็ฮ้องคือเก่า ฮ้องหาคนให้คนไปเล่นนำคือเก่า แล้วก็กัด กัดนั่นกัดนี่ แล่นตำนั่นตำนี่นะพี่น้อง ก็เลยฝึกให้น้องอยู่ในกรงมากกว่าเนาะจ้ะ บัดทีนี้ผัวเลาเบิ่งยามเว็น บัดทีนี้ไอ้ไม้เลาเบิ่งยามเว็น เลาก็เลาเป็นคนที่บ่มักหมาอยู่แล้วจ้ะ เลาเป็นคนที่ขี้รำคาญจั่งซี้นะ ขี้รำคาญ ขี้หงุดหงิด บัดทีนี้มาอยู่แบบ เลาเคยอยู่แบบ อยู่แบบตัวคนเดียวเงียบเงียบแบบสบายสบายน่ะพี่น้อง แบบบ่ต้องไปวุ่นวายกับผู้ใดจั่งซี้ บัดทีนี้เอาวูกีมาบัดโอ๊ยพี่น้อง ขี้อยู่เบิดมื้อจ้ะ หมานี่ก็ขี้อยู่เบิดมื้อเบิดวัน มื้อหนึ่งนี่ขี้อยู่ดอกประมาณสิบกว่าเทื่อ อืม น้องจะขี้จะถ่ายเก่งมาก จะถ่ายแล้วก็เยี่ยว แล้วก็ถ่ายแล้วก็เยี่ยวอยู่เท่านั้น ขนาดให้กินก็บ่ค่อยหลายเดะ ให้กินก็ส่ำประมาณหมาน้อยนั่นล่ะ พี่น้องหมาน้อยกิน แต่ว่าน้องนี่จะถ่ายตลอดเวลา บัดทีนี้เลาเป็นคนที่ขี้เดียจขี้มาก ขี้เดียจ บ่ว่าแต่ขี้คนบ่ว่าแต่ขี้หมาน่ะพี่น้อง เห็นทีแรกเลาเลาอ้วกแตก อื้อ ไอ้ไม้เลาอ้วกแตก คือว่าเลาเลาบอกแต่แรกแล้วว่าเนาะ ตั้งแต่ก่อนข้อยจะมาเลี้ยง เลาว่า เลาก็ตกลงกันไว้ว่าเลาจะบ่เมี้ยนขี้หมา เออ เบิ่งเบิ่งให้อยู่แต่ว่าบ่เมี้ยน จั่งใดเลาก็บ่เมี้ยน เลาว่าจั่งซี้ เลาเป็นคนขี้เดียจเป็นนะพี่น้อง บัดทีนี้แล้วก็สองคือว่าต้องขังไว้ในกรง แบบว่า คือว่าเลาเบิ่งให้ซื่อน่ะพี่น้อง เลาบ่สนับสนุนอยู่แล้วตั้งแต่แรกว่าสิเอาหมามาเลี้ยงเนาะ บัดทีนี้ อยู่ในกรงอยู่ในกรงก็ร้องร้องเบิดมื้ออยากออกออกมาหาน่ะพี่น้อง แล้วก็ขี้อยู่เบิดมื้อเบิดวัน จนเลาแบบรำคาญจ้ะ เลารำคาญจนเลา เหนื่อยหน่ายใจเลาล่ะ อืม เลาก็เลยบอกว่า เธอเอาไปขายซะว่าซั้น เลาเมื่อยเลา ก็ ช่วงนี้ก็ดีขึ้นนะพี่น้อง ช่วงนี้ก็ดีขึ้นรู้สึกว่าน้องบ่ค่อยเอิ้นหา ตอนพูดถึงว่าตอนช่วงที่สัปดาห์สองสัปดาห์แรกที่เอามาเลี้ยงใหม่ใหม่อะเนาะ ท้อใจเลยจ้ะ คือว่าเลี้ยงยาก ช่วงนี้รู้สึกว่าน้องใหญ่ ใหญ่ขึ้นก็สิรู้จักความแหน่ รู้จัก รู้จักเฮา เฮาร้ายเฮาว่าให้นะพี่น้อง ก็จะย้านจั่งซี้นะ เออ ก็ดีกว่าเก่าหลายเติบได้นอนเต็มอิ่ม แต่กี้น่ะบ่ได้นอนทุกชั่วโมงต้องตื่นเดะพี่น้อง ต้องตื่นมาหา ถ้างั้นร้องอยู่หมดคืน บ่มาก็บ่ได้พี่น้อง เพราะว่าก็เป็นอพาร์ตเมนต์เนาะ ก็ย้านเพื่อนบ้านบ่ออกมาหาน้องก็ย้านเพื่อนบ้านเขารำคาญเสียงดังจั่งซี้นะ ย้านเขาไปแจ้งเจ้าของบ้านเดี๋ยวเขาจะบ่ให้อยู่ <laughs> ก็เลยต้องออกมาเนาะช่วงแรกแรก บัดทุกมื้อนี้ดีแล้วจ้ะ ทุกมื้อนี้แบบว่า เวลาน้องร้องจั่งซี้ก็คล้ายคล้ายว่าเราจะดุ เราจะดุ เราจะใช้เสียงว่า ห้ามร้องห้ามอันนี้ให้ ให้อยู่แบบตัวคนเดียวให้ฝึกน้องอยู่ตัวคนเดียวได้น่ะพี่น้อง ก็ ดีจ้ะ รู้สึกว่าดีขึ้น ดีขึ้นกว่าเก่าหลายเติบ มื้อคืนนี้ก็ปลุกขึ้นมาเทื่อเดียว เพราะว่า ขี้เพิ่นขี้เพิ่นถ่ายจ้ะ เพิ่นก็เลยปลุกขึ้นมา เรามาเมี้ยนว่าซั้นเถาะ ก็ถือว่าน้อง เดี๋ยวเดี๋ยวกล้องเห็นหน้าบ่เดี๋ยวเด้อพี่น้อง ก็ถือว่าน้อง พัฒนาขึ้นหลายเติบ คำเนี้ย เดี๋ยวเด้อพี่น้อง เมื่อกี้ มันปีนขึ้นไปหยังทางนั้นน่ะลูกหลาเอ้ย เออ น้องเมื่อยแล้วพี่น้องเพราะว่าพาน้องมาโดนแล้ว ก็ถือว่าพัฒนาขึ้นดีดีเติบอยู่เพราะว่าอยู่กับไอ้ไม้ ยี่สิบกว่ามื้อนี่จ้ะที่เอาน้องเขามาเลี้ยงเกือบเดือนแล้ว เราเรา เราเราดู เราเราสอนดีว่าซั่นเถาะเพราะว่าเลาเป็นคนบ่มักหมา เลาสิเป็นคนบ่สปอยแบบ เออเวลาน้องร้องต้องแล่นไปหาจั่งซี้บ่แม่นนะพี่น้องคือว่าถ้าน้องร้องนี่ก็ต้องดุ ต้องดุต้อง แบบว่า ห้ามว่ามันบ่ดีจั่งซี้นะ ร้ายก็ทำท่าสิตีจั่งซี้บางครั้งก็ตีเดะพี่น้องแต่ว่าหั้นตีบ่แรงดอกแต่ว่าให้น้องจำว่า ทำแบบนี้มันบ่ดีแบบว่า ให้น้องย้านให้น้องกลัวจั่งซี้นะพี่น้องให้น้องฝึกให้น้องอยู่คนเดียว รู้สึกว่าน้องรู้จักความ กว่าเก่าหลายพี่น้องเออแบบว่า น้องจะบ่ค่อยร้องหาแล้วช่วงนี้เนาะ เพราะว่าไอ้ไม้เลาเลาเลาสอนเลาเป็นคนบ่มักหมาว่าซั้นเถาะเลาก็ บ่ค่อยสนใจมันแล้วก็ส่วนมากเลาก็จะ นั่งเล่นเกมเลาแล้วก็ปล่อยให้น้องเล่นในกรงถ้าน้องร้องก็ดุจั่งซี้นะ รถบัสพี่น้อง เห็นบ่ รถบัสมารับคนจ้ะ มารับคน รถบัสจะเข้ามาท่าต้องมีเบอร์โทรเข้ามารับ เขาจั่งจะมารับจ้ะพี่น้อง รับไปส่งต้องแต่ว่าต้องท่านานเนาะจ้ะพี่น้อง รถโดยสารที่เป็นรถบัสน้อยๆแบบนี้นะจ๊ะ ก็ตอนนี้ก็รู้สึกดีขึ้นนะพี่น้องแต่กี้เครียดคือกันเดะ เครียดคือกันว่า แบบว่าเอาน้องมาแบบว่าเหนื่อยอะพี่น้อง ช่วงแรกๆนี่เหนื่อยแบบไม่ได้หลับได้นอนทุกมื้อนี้ก็รู้สึกว่าดีขึ้น ก็บอกไอ้ใหม่ว่าโอ๊ยฉันบ่ขายดอกเพราะว่าน้องเว้าเว้าคุยกันเพราะว่าก็ว่าน้องยังน้อยอยู่เนาะน้องก็อาจจะยังบ่ทันได้รู้ความเพราะว่าน้องก็มาจากพ่อจากแม่จากพี่จากน้องจั่งซี้นะพี่น้อง เออ ตอนนี้ก็สำบายแหน่พี่น้อง แต่ว่าก็ยังติดติดเราอยู่เดะติดคน ติดคนแต่ว่าถ้าร้ายก็ก็ก็ฟังความอยู่จ้ะถ้าเราร้ายว่า stop ร้ายให้น้องดุให้น้องย้านก็รู้จักฟังอยู่หน้าแหลมออกแหลมออกจ้ะพี่น้อง <laughs> หน้าแหลมออกแหลมออกขายาวออกยาวออกอยู่ไป go home บุกี้ go home ออกมาโดนแล้วจ้ะประมาณสามสิบกว่านาทีแล้วจะเข้าบ้านแล้วมักเล่นเทิงเล่นเทิงเซาแหบๆเออคลิปนี้ก็ส่ำนี้ค่ะพี่น้องมาพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้นำเด้อค่ะไปแล้วค่ะ